สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปวิธีการขุดหลุมปลูกสละกันนะครับ คือจากประสบการณ์ที่ผมปลูก ประมาณ 3 รุ่นนะครับ ก็จะเกิดปัญหาเรื่อง ต้นเนี่ยล้มเอนได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือการปลูกแบบวิธีเดิมๆนะครับ เวลาเกิดลมพัดนะครับเขาก็จะโยกโคลนได้ง่ายนะครับ นี่คือการขุดหลุมแบบเสมอนะครับปลูกหลุม ปลูกแบบเสมอต้นเสมอหลุมเสมอถุงเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูนะครับ กับสิ่งที่ผมทำพอดีมีอยู่ต้นหนึ่งผมทำพลาดไปนะครับ ขุดหลุมลึกนะครับ แต่กลายเป็นจุดดีจุดเด่นนะครับ วิธีการผมจะเล่าคร่าวๆนะครับ นี่ผมขุดเป็นหลุมจำลองนะครับ ก็คือวิธีการขุดเนี่ยให้เราขุดหลุมประมาณสัก 30-50 เซนโดยความกว้างนะครับ แล้วก็ให้เป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะครับ ขุดให้ลึกเป็นแอ่งกระทะนะครับ วิธีการปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ ก็คือเวลาเราขุดหลุมเสร็จนะครับ ผมจะแนะนำให้ใส่ฮิวมัสนะครับ ประมาณ ครึ่งกิโลกรัมนะครับ ผสมดินคลุกเคล้าให้กันเข้ากันในหลุมนะครับ หลังจากนั้นเอาต้นพันธุ์ลงไปนะครับ ที่ผมพูดว่าเป็นแอ่งกระทะหมายความว่าอย่างไรนะครับ ลองสังเกตดูฮะ คือ นี่ เห็นไหมฮะขอบถุงเดิมซึ่งปกติเราจะปลูกกับเสมอดินเห็นไหมฮะเสมอดินเดิมทีนี้ถ้าเราขุดลึกนะครับ เวลาเราปลูกไปเนี่ยเวลาเราเอาดินพวกนี้นะครับกลบลงไปเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นแอ่งกระทะเหมือนกระทะหงายครับ ก็ให้มีความลึกไอ้รูปกระทะหงายเนี่ยจากขอบตรงนี้นะครับ ถึงต้นเนี่ยประมาณ 1 คืบหรือ1ฝ่ามือนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อว่า ปลูกใหม่เนี่ยสละเขาชอบน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำขังแล้วเขาจะตายนะครับ เราก็กลบดินนะครับให้เสมอกับถุงเดิมก็จริงนะครับ แต่ว่าถุงเนี่ยมันอยู่ลึกจากชั้นผิวดินที่เป็นชั้นผิวดินปกตินะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือผิวดินปกติอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูประมาณนี้ฮะก็จะมาประมาณนี้เห็นไหมครึ่งต้นเห็นไหมฮะครึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้แต่เวลาเราปลูกจริงกลบดินจริงนะครับ เราก็จะกลบประมาณนี้นะครับ เพื่อนะครับอนาคตเนี่ย เวลาเราประมาณสัก3-6 เดือนเนี่ยโคนเขาจะลอยนะครับ เวลาโคนเขาลอยเนี่ย เราสามารถที่จะหาดินหรือกลบดินได้ง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเราปลูกเสมอกับดินเดิมการกลบดินทุกอย่างเนี่ยมันจะทำได้ยากแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตกลบ ให้ดูนะครับ ก็คือจะกลบไป แบบนี้ฮะ นี่แค่เป็นตัวอย่างนะครับ ผมไม่ได้เอาถุงออกนะครับ เห็นไหมฮะ คือเป็นตัวอย่างนะครับ ลองจินตนาการตามไปด้วยนะครับ เนี่ยพอเราเอาถุงออกเราปลูกกันไหมฮะเรากลบดินไปนะครับเสมอถุงเดิมแบบนี้เห็นไหมฮะแต่นะครับแต่ว่ามันเป็นแอ่งกระทะที่ผมพูดไปเราขุดลึกกว่าชั้นผิวดินปกติประมาณ1คืบหรือ1ฝ่ามือนะครับเขาก็จะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้เป็นหลุมฮะเวลารดน้ำก็ไม่ต้องกลัวรากเน่านะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่มันจะมีผลดีมากๆตอนเขาเริ่มโตเดี๋ยวผมจะพาไปดูการปลูกแบบปกตินะครับนี่ปลูกมาประมาณ6 เดือนเห็นไหมฮะ โคนเขาจะลอยนะครับหมายความว่ายังไงเนี่ยเขาตั้งกระปุกลอยแบบนี้แล้วเราก็ต้องมากบดินแบบนี้ครับ ก็ประกบไปกันหนึ่งฝ่ามือแล้วกระบวนการกบมันจะค่อนข้างยากกว่าเนื่องจากเขาเนี่ยเสมอดินเดิมหรือบางครั้งเราตั้งกระปุกให้เนินๆให้นูนเนี่ยการมากบดินเพื่อจะให้หน้าสัมผัสกว้างๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ผมปลูกลึกๆแล้วเขาดียังไงนะครับ นี่ก็นี่ฮะที่ผมเป็นตัวอย่างนะครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ จะเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะลาดเอียงแต่ต้นนี้ผมปลูกลึกหน่อยนะครับ เวลาเขาโตเนี่ยผมต้นอื่นผมต้องเริ่มทยอยกลบแต่ของเขาเนี่ย ก็จะมีการชะล้างสไลด์ของดินลงมาเรื่อยๆนะครับบริเวณโคนต้นเขาก็ยังไม่ค่อยลอยเห็นไหมฮะนี่คือการปลูกลึกแล้วปัญหาเรื่องล้มก็ไม่มีนะครับ หรือมีก็น้อยมากนะครับมีน้อยมากนะครับ เราไปดูต้นที่ว่าเราปลูกแบบปกติหรือปลูกลอยนะครับเห็นไหมฮะ เวลาเรากลบโคนเนี่ย ก็ต้องให้เขานูนๆขึ้นแบบนี้ฮะซึ่งเราก็หาดินได้ยากการทำให้ดินแน่น นะครับก็ทำได้ยากนะครับ ปัญหาล้มค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้นะครับไปดูว่าเขามีปัญหาไหมถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับ ผมจะพาไปดูต้นใหญ่หนึ่งต้นที่ผมปลูกไปก็3 ปีกว่านะครับ พวกนี้ก็เริ่มกลบโคนทั้งหมดนะครับเนื่องจากพายุเข้าเนี่ย ครับทำให้เขาเนี่ย ล้มเอ็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นโตถามว่าเขาโตช้ากว่า ไหมก็ไม่นะครับถ้าบำรุงดีๆนะครับบำรุงแล้วก็พยายามกลบโคนทยอยกลบอย่ากลบให้ลึกตั้งแต่ปลูกครั้งแรกนะครับ ถ้าเรากลบลึกตั้งแต่ปลูกครั้งแรกเนี่ยเขาจะโตช้านะครับ การปลูกให้ลอยนะครับไม่กลบโคนมากจะโตเร็วกว่าแต่ถ้าเรากลบหนาๆกลบลึกๆจะโตช้านะครับแต่ถ้าเราทยอยกลบทำเป็นแอ่งกระทะเหมือนผมว่าและทยอยกลบก็ไม่มีปัญหา ผมให้ดูต้นนี้นะครับก็ นี่คือเป็นต้นเดียวนะครับที่ว่าผมทำเฮาแล้วพอดีพลาดทำให้หลุมเขาเนี่ยทรุดตัวนะครับ แต่กลับกลายเป็นข้อดีครับ แล้วก็เห็นผลชัดเจนต้นนี้ไม่มีปัญหาการโยกโคลนเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เห็นไหมฮะนู่นขอบดินเดิมนะครับก็จะตรงนี้ก็จะต่ำกว่าประมาณเกือบเกือบ10 ถึง 20 เซนครับ แล้วดินเขาก็สไลด์ลงมาผมไม่เคยมีปัญหาตรงนี้ไม่ต้องกลบนะครับเนื่องจากเขาดินสไลด์มากลบเรื่อยๆของเขาเองเขาก็โตปกติ แล้วก็ไม่โยกโคลนเลยครับ ไม่เหมือนกับต้นที่เราปลูกลอยเดี๋ยวผมจะให้ไปดูกระปุกนะครับ เอาต้นชัดๆหน่อยเดี๋ยวต้นนี้นะครับ เราจะเห็นว่าโคนเขาลอยเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่โคนต้นแม่นะครับเห็นไหมจะตรงขาวๆนะครับเนี่ยโคนเขาลอยนะครับ ก็ตอนนี้ก็รุ้งก็หาดินมาเสริมมากลบโคนแล้วนะครับก็ทำยุ่งยากเสียเวลานะครับค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ ทีนี้นะครับก็เป็นเทคนิคนำมาฝากกันก็ลองคิดหรือลองพิจารณาดูนะครับว่าเหมาะสมกับพื้นที่ของเพื่อนๆหรือไม่นะครับแล้ว ก็คงเป็นแนวคิดนะครับแล้วก็ มีผลนะครับให้ดูแล้วว่าโอเคมันดีกว่าแบบไหนสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ